สวัสดีครับ
วันนี้เรามาดูมาเที่ยว
ทำไมคนเยอะจัง
เออคนเยอะจัง งานไฟล้านดวง สวนสาธารณะหาดใหญ่ นี่เป็นอุโมงค์ไฟเลยลูก เห็นไหมไปดูด้วยอ่ะ พี่กิตจับมือน้องจับมือกันเลยครับเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอให้ พ่อถ่ายวิดีโอ หนูอย่าไปจับนะหนูดูเฉยๆนะเผื่อไฟมันไอ้นี่
ไฟมันรั่ว
ใช่ไหม
ไปบอลลูน
การแสดงรอบต่อไปจะเป็นรอบสองทุ่มนะครับแต่สำหรับตอนนี้บอลลูนกำลังอยู่ในบริเวณจัดแสดงนะฮะ
สวยงามมาก สว่างไสว
นะครับ ก่อนที่จะเจอกันอีกทีหนึ่งในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ
นี่ตอนนี้บอลลูนพักอยู่นะครับ อีกครึ่งชั่วโมง นะครับเขาจะปล่อยบอลลูนขึ้นไปเพราะนั้นเราก็ต้องรอก่อน คนเยอะมากครับวันนี้วันหยุดด้วยเสาร์อาทิตย์ ครบเลย
ครับอย่าลืมนะครับว่าเรามีการจัดแสดงบอลลูนทุกวันนะฮะวันละห้ารอบด้วยกันนะครับ และเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สองทุ่มสามสิบครับบอลลูนก็จะสวยมากๆเลยนะครับ ครับตอนนี้นะฮะเรากำลังจัดแสดงบอลลูนซึ่งเป็นรอบที่สาม นะครับในเวลาสองทุ่มนะครับ แล้วก็รอบนี้จะเป็นรอบพิเศษที่บอลลูนจะขึ้นไป โชว์บริเวณหน้าลานพระบรมรูปนะครับรัชกาลที่ห้าข้างบนนะฮะ
อ่าน้องๆมาดูนะคะหันหน้ามาทางตลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไฟพร้อมกันนะคะ เอาทุกคนคะเตรียมถ่ายรูปนะคะ สา สอง หนึ่งเอาไป ได้รูปกันไหมคะ น่าจะไหม เอาอีกรอบไหมคะ เอาไหมคะ ขอเสียงหน่อย เอาเงียบกริบ อ่างั้นขอเอาอีกรอบแล้วกันค่ะ น้องๆเตรียมตัวนะคะ สาม สอง หนึ่งเอาไป โอเคค่ะ เอาถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยนะคะ
ที่ดูแลบอลลูนนั้นนะครับอย่าปล่อยบอลลูนอย่าปล่อยสายนะฮะเดี๋ยวบอลลูนจะลอยขึ้นฟ้านะครับยังต้องขอความกรุณาว่าถ่ายรูปกับบอลลูนเรียบร้อยแล้วจับสายนะฮะแล้วคืนกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ครับรอบนี้เป็นรอบที่สามนะฮะและรอบนี้เป็นรอบพิเศษที่นำบอลลูนขึ้นไปจัดแสดงข้างบนนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปบอลลูนในระยะไกลนะฮะซึ่งจะสวยกว่าในรอบอื่นๆนะฮะ แต่ตอนนี้ก็พี่ๆก็จะเริ่มลงมาแล้วนะครับต้องขอความกรุณา ท่านที่อยู่ตามรายทางบันไดนะฮะถ้าเห็นเจ้าหน้าที่ถือบอลลูนลงมาด้านล่างก็ขอความกรุณาช่วยแบ่งทางให้กับพี่ๆได้สามารถเดินลงมาอย่างสะดวกนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ข้างบนนะครับที่ลานพระบรมรูปข้างบนชั้นสองชั้นสามนะฮะสามารถถ่ายในระยะใกล้ได้เลยนะครับสวยงามมากนะฮะ พี่ๆเขาก็จะเบิร์นไฟเข้าไป เพื่อให้บอลลูนนั้นแสงสว่างนะครับนั่นคือความสวยงามของบอลลูน ครับถ่ายรูปสวยๆแล้วอย่าลืมนะครับทุกครั้งจะบอกตลอดเวลาเลยว่าอย่าลืมทรัพย์สินมีค่าของท่านนะครับ ระวังกระเป๋า ระวังกุญแจรถระวังทรัพย์สินอื่นๆนะครับเพราะว่าคนเยอะๆแบบนี้ก็อาจจะมีเรื่องของมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านช่วยกันดูแลทรัพย์สินของตัวเองนะครับและโดยเฉพาะบุตรหลานนะฮะที่พามา ในบริเวณงานคนเยอะๆแบบนี้อาจจะพลัดหลงกันได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอความกรุณาช่วยช่วยช่วยกันนะครับการดูแลบุตรหลานของท่าน ที่เข้าไปอยู่ในบริเวณงานนะครับ ครับบอลลูนและไฟล้านดวงนะครับจะแสดงกันมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับแล้วเราเหลือเวลาเพียงสองวันนะครับวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์และวันจันทร์คือวันสุดท้ายที่ไฟล้านดวงและบอลลูนนะฮะจะจัดแสดงที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ปีนี้เป็นปีแรกครับ
ชา เดี๋ยวพ่อให้เกาะบอลลูนไปเอาไหม
และ ห้ามพลาดสองวันนี้นะฮะคุณต้องรอปีหน้าแล้วนะครับที่จะกลับมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ให้ลอยขึ้นไปให้สูงเลย สองคนพี่กิตเอาไหม เอาไหมลูก
ครับในส่วนนี้เนี่ยอยู่ในบริเวณงานแล้วนะครับบอกเพื่อนคุณ
เออแล้วก็ลอยไปแล้วก็ลอยไป ไปไกลๆเลย
ถ่ายรูปและแชร์ไปนะฮะว่างานบอลลูนและไฟล้านดวงเหลือเวลาเพียงสองวันเท่านั้นเอง ในวันพรุ่งนี้และวันจันทร์นะครับ ก็จะหมดรอบของการแสดงไฟล้านดวงสองวันนะฮะเราดูกันมาสองวันแล้วนะครับแล้วก็หลายท่านน่ารักมากเราเจอกัน สิบสองวันนี้เจอสักหกเจ็ดวันได้แล้วนะฮะมากันทุกวันน่ารักมากๆครับและโดยเฉพาะพี่ๆที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงนะครับเดินทางเข้ามาหาดใหญ่เพื่อมาชมบอลลูนและไฟล้านดวงกันจำนวนมากนะครับต้องกราบ ขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ เรามีงานนี้เป็นงานแรกโดยเทศบาลนครหาดใหญ่สมาคมชาวเด็กสายจังหวัดสงขลาแล้วก็ บริษัทนเรศวรอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดนะครับนำกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้พี่น้องชาวหาดใหญ่แล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้ชื่นชมกันอย่างเต็มที่เลยนะฮะรอบนี้สิบสองวัน ครับนอกจากถ่ายรูปสวยๆไฟล้านดวงนะฮะก็มีการจัดแสดงบอลลูนทั้งวันนะครับวันละห้ารอบ นะเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะรอบหนึ่งทุ่มรอบสองทุ่มสามทุ่มและรอบสุดท้ายในการจัดแสดงบอลลูน